ปิด 15 ปี ตัดขาดแม่ขอรับไว้แค่ลูก ยลโฉมน้องปิ๊ก ลูกชายบิ๊กศรุต ซุ่มส่งเสียจนได้ดีแม้ถูกกีดกันไม่ให้เจอหน้า โด่งดังจากบทพระเพทราชาจากละครบุพเพสันนิวาสทางช่อง 3 จนกลายเป็นนักแสดงที่หลายคนชื่นชอบสำหรับนักแสดงหนุ่ม บิ๊ก ศรุต วิจิตรานนท์ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นได้ออกมายอมรับไม่ได้ตั้งใจปิดบังอะไรมีลูกแล้วชื่อน้องปิ๊ก สุภวิทย์ในวัย 15 ปี โดยลูกชายอยู่กับแม่เขา ซึ่งตอนนี้น้องปิ๊กนั้นมีอายุได้ 20 ปีแล้ว ก่อนหน้านี้คนมองว่าไม่ยอมรับลูกนั้น บิ๊กบอกว่าผมยอมรับมาตั้งแต่แรก เรื่องละเอียดอ่อนผมไม่อยากพูดอะไร เพราะเขาก็โตแล้ว สิ่งที่เกิดไม่อยากมีใครอยากให้เกิด มันไม่ได้มีความเป็นครอบครัวพูดไปอาจดูแรง ไม่ได้เป็นแม้แต่แฟนหรือคบกันยังไม่เคยคบเลย แต่เมื่อเกิดขึ้นผมยอมรับได้ทำตามที่ศาลกำหนดตามข้อตกลง มีการจ่ายเงินเดือนปิ๊กทุกเดือน เงินเพิ่มตามอายุเวลาที่โตขึ้น เซ็นรับรองบุตรก็เจอลูกแต่ไม่บ่อย ด้วยความที่ไม่ค่อยได้คุยกับคุณแม่เขา เขาก็ไม่ค่อยอนุญาตให้เจอด้วย ปิ๊กเป็นเด็กผู้ชาย เขาเป็นเด็กไม่มีปัญหา คุยรู้เรื่อง มีความคิดที่ดี วันหนึ่งเจอกันก็ไม่มีปัญหากันหรอก ตอนเป็นข่าวครั้งแรกเมื่อ10 กว่าปีนั้นเราก็เด็ก ความคิดอ่านยังไม่ดีพอผ่านมา เราจะ50แล้วมันผ่านอะไรมาเยอะ เราก็ต่างใช้ชีวิตกันไปลูกก็เข้าใจ เคยลง Facebook IG ไปรับเขาไปปั่นจักรยานด้วยกัน รับรู้ได้ว่าเขาเป็นเด็กดี เพิ่งไปรับไม่กี่เดือนก็ยังคุยกัน แต่ตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้ว เพราะแม่เขาไม่ให้คุย ก็ไม่ได้กีดกันหรอกแต่ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็พยายามจะคุยติดต่อเขา แม่เขามาตอบบ้าง มันไม่ใช่เรื่องมันมากเกินไปสำหรับผม ก้าวก่ายมากไปไม่เคารพกัน ผมก็เลือกที่จะไม่คุย เรื่องนี้ไม่กระทบกับแฟนคนปัจจุบันผมด้วย เพราะเรื่องค่าใช้จ่ายปิ๊กแฟนผมก็เป็นคนจากผมไปให้ปฏิสัมพันธ์กับลูกน้อยเพราะเจอกันน้อย แทบไม่ได้เจอกันเลยด้วยความเป็นผู้ชายกับผู้ชาย คุยกันง่ายอย่าไปคิดว่าอะไรยุคนี้เราต้องอยู่กับความจริงจะมานั่งเพ้อฝันสวยงามทั้งหมดไม่ได้ คุยกับเขาก็ยอมรับได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผมเคยถามเขาว่าอยากเป็นอะไร เขายังเด็กผมบอกไม่บังคับอยากทำอะไรก็ทำแต่มีอะไรให้ช่วยก็ช่วยได้ทุกอย่าง เรื่องเงินเดือนส่งเสียถึงอายุ 20 ค่าเล่าเรียนถึงปริญญาตรี ด้านน้องปิ๊กเคยเล่าว่าหากมีโอกาสก็อยากจะทำงานในวงการบันเทิงเหมือนคุณพ่อ ก็ยังไม่ได้เข้าพ่อ พ่อก็ไม่รู้ว่ามา ไม่ได้แนะนำอะไร ก็เคยถามพ่อ พ่อก็บอกว่ายากต้องฝึกเยอะ สนใจจริงก็อยากทำงานตรงนี้แต่ต้องเรียนก่อน